และแบบรวมกับพลังในการ support ของโกฮังเขียวในการเล่นช่องสามมันยิ่งคูณพลังให้พวกโกฮังในสองช่องแรกเนี่ยยิ่งเก่งไปอีกคือแสนแปดตั้งต้นอ่ะผมให้เลยว่าหลังยิงเนี่ยตอนเนี้ยสามแสนแน่นอนยังไงก็สามแสนแน่ๆเพราะมันบวกหลังยิงเยอะมากของตัวละครตัวนี้นั่นไงเป็นสี่ล้านแปดเกือบห้าล้านนะตัว support อะไรกัน เอาเลยครับผมสวัสดีกันเนี่ยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปตัวละครตัวฟรีจากอีเวนต์ศึกชิงเจ้าอย่างโกฮัง Supersaiyan 2 EZA นั่นเองนะครับก็เป็นตัวละคร EZA เซตแรกของตัวจากศึกชิงเลยเพราะว่าตัวศึกชิงเนี่ยมันก็เป็นตัวละครฟรีตัวหนึ่งที่แบบ มันไม่ได้ EZA อ่ะจนตอนนี้เกมเขาก็เริ่มไล่ทยอย EZA ค่อยๆ EZA แบบเป็นเซตเป็นเซตไปแล้วของ จี บี อันนี้เป็นเซตแรกนะครับของ Japan เนี่ยเขาไปเซตสองกันแล้วนะครับผมก็มาลองดูว่าโกฮังตัวนี้ที่เป็นตัวละครสาย support เนี่ยพอ EZA มาหน้าตาเขาจะดูดีขึ้นกว่าเดิมไหมจะเล่นจริงเป็นยังไงมาลองดูกันนะครับอย่างแรกตัวผมเนี่ยผมปลดสองเส้นทางนะครับสองเส้นทาง stat หลังจากการ EZA ไม่น่าเกลียดคือต้องบอกว่าตัวละครตัวศึกชิงตัวฟรีอ่ะ ถึงแม้ความสามารถมันจะดูดีดูเด่นก็เถอะแต่ว่า stat ตั้งต้นมันน้อยแต่ผมว่าพอมันได้ EZA ขึ้นมาเนี่ยผมว่า stat มันดูไม่น่าเกลียดเลยมันกลายเป็นตัวละครแบบว่าเป็นตัวละครกาชาตัวปกติตัวหนึ่งเลยเว้ยเห็นไหม เอช พี หนึ่งหมื่นหกพัน เอ ที เค เกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน เช่นกัน Defense แปดพันแปดร้อย ผมว่าไม่แย่เลยเว้ยอันนี้คือแบบอยู่ในระดับตัวกาชาแท้ๆเลยนะอย่างเงี้ย หมื่นห้าหมื่นหกพัน เนี่ยนี่มันตัวกาชาได้เลยครับผมซึ่งเหรียญในการใช้ EZA ตัวละครตัวฟรีทั้งหมดที่เป็นศึกชิงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ใช้เหรียญเดียวกันคือเหรียญอันนี้นะครับยกเว้นตัวระดับ แอล อาร์ พวกตัวละคร แอล อาร์ ศึกชิงเนี่ยมันจะใช้เหรียญ EZA ของตัวมันเองเลยซึ่งใช้กระดาษแลกเท่านั้นนะครับผมซึ่ง จะยอมรับจะขอสารภาพว่าผมไม่สามารถทำคลิป EZA Piccolo แอล อาร์ ได้เพราะว่าผมไม่สามารถแลกเหรียญมันให้พอในการ EZA มันได้ไง ต้องรอศึกชิงกลับมาใหม่ครั้งหน้าโอ้โหกูน้ำตาไหลเลยฮะผมเล่นได้แค่สามสิบล้านคะแนนน่ะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะได้แค่แบบ mission เล็กน้อยเฉยๆแต่ว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้ EZA ตัว แอล อาร์ Piccolo แต่มันก็ได้เหรียญจากการเล่นศึกชิงสามสิบล้านคะแนนเนี่ยเราได้มาในการทำ EZA ตัว ที ยู อาร์ ได้สองตัวอยู่เหมือนกันก็นับว่าไม่แย่ผมว่าโอเคอยู่นะครับซึ่งเหรียญพวกนี้เราสามารถเก็บไว้ EZA ตัวละครในอนาคตได้นะเผื่อใครคิดว่าเออตัวในเซตเนี้ย EZA แค่ตัวนี้ก็พอแล้วหรือว่าเก็บไว้เผื่อให้กับคนในอนาคตก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถดูคลิปเนี้ยเป็นตัวตัดสินได้ว่าเออเราจะอัพโกฮังดีไหมหรือว่าไม่อัพดีมาลองดูความสามารถแปลความสามารถมันกันเลยดีกว่านะครับผมผู้นำของโกฮังเนี่ยจะนำให้กับฝ่ายของ เอ จี แอล ที อี คิว แล้วก็ พี เอช วาย สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนำคีย์บวกสามทุกอย่างบวก แปดสิ สิบเปอร์เซ็นต์ นำสามสี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นผู้นำเด่นมากแต่ว่าอันเนี้ยสามารถใช้ในการลงด่าน Ultimate Cast พอได้อยู่เป็นผู้นำรองได้นะครับส่วนท่าไม้ตายของโกฮังหลังจากการ EZA นะว่าดีขึ้นมากๆเพราะว่ามันจะสามารถ stack defense ได้แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ให้กับตัวเองนะครับผมนอกจากตัวเองจะได้ defense stack เรื่อยๆ damage นี่คือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ก็หนัก defense ก็เพิ่มเรื่อยๆก็ถือว่าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยมันดูไร้เทียมทานมากสมกับเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าสองครั้งแรกของเขาเลยนะ ส่วนความสามารถ passive ของโกฮังหลังจากการ EZA นะครับจะมีการตั้งต้น เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นแล้วก็บวก เอ ที เค Defense อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมันโจมตีท่าไม้ตายนะครับบวกหลังยิงให้แล้วก็สามารถ support ให้กับตัวละครที่เป็นสีฟ้าสีเขียวและสีเหลืองนะครับ เอ จี แอล ที อี คิว แล้วก็ พี เอช วาย support ให้กับตัวละครเหล่านี้คีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มเติมคือถ้าตัวละครนี้นะครับเล่นโจมตีในช่องที่สาม สล็อตสุดท้ายนะครับใน turn โกฮังจะได้ defense บวกให้กับตัวเองอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ support ให้กับเหล่าสามสี เอ จี แอล ที คิว พี เอช วาย เนี่ยเพิ่มอีก เอ ที เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้พลังในการ support ให้กับเหล่าสามสีอันเนี้ยสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยเวลาที่โกฮังเล่นช่องสามเนี่ยการ support จากปกติมัน sup แค่สามสิบจะกลายเป็น support ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวนะครับเป็นการ sup ก้อนใหญ่มากคือมันเจาะจงเลยว่าตัวละครเนี่ยเล่นช่องสามแล้วเล่นช่องสามได้โคตรเก่งเลยเป็นตัวละคร sup ที่ถือว่าสมบูรณ์แบบเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเอาตัวรอดได้นะครับมันมี damage พอในการปิดฉากให้เราก็ได้ support ก็หรูถึงแม้ support มันจะไม่ได้ sup all แบบเป็นมุมมองกว้างแต่ว่าไอการ sup สามสีเนี่ยก็ถือว่ายังดีมันเป็นสีในตัวละครเกมเนี่ยมันเป็นสีแบบสามในห้าสีนะครับนับว่าได้อยู่ผมเลยมองว่าถึงแม้มันจะ sup ไม่ได้กว้างทุกตัวแต่ก็มัน sup ได้ดีพอแล้วนะครับ sup ได้ดีในระดับประมาณหนึ่งแล้วแล้วก็ sup เปอร์เซ็นต์แรกมาแบบเยอะมากๆในการเล่นช่องสามเนี่ยนะหรือว่าคุณจะเก็บให้มันไปเล่นช่องสองก็ได้นะให้มัน stack บ่อยๆก่อนแล้วค่อยไปเล่นช่องสามเอา defense ให้มันก่อนก็ได้ประมาณนี้นะครับผมก็ส่วนตัวเนี่ยผมอย่างที่บอกไปปลดสองเส้นทางแล้วก็ลิงก์ช่วงประมาณเวลห้าสูงสุดก็คือเวลแปดนะครับเวลห้าถึงเวลแปดประมาณนี้นะครับเรื่องของการเอาเส้นทางเนี่ยตรงนี้ เนื่องจากว่าตัวละครมันเองอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์บวกเยอะเหมือนกันนะเราจะเน้นให้มันไปตีเอา damage ก็ได้แต่ว่าผมว่าตัวละครอย่างมันเนี่ยเป็นตัวละครสาย sup ที่ต้องเอาตัวรอดมาก่อนนะต้องเอา stack defense มาให้ได้ก่อนดังนั้นผมขอแนะนำว่าตัวนี้อัพเบิลนำคีตามดีกว่าอย่างผมเนี่ยผมอัพคีสิบห้านะครับผมอัพคีสิบห้าแล้วก็เบิ้ลยี่สิบนะครับถ้าใครอยากจะเน้นไปทางสาย damage ก็ไปอัพคีนำเบิ้ลตามก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีผมว่าเบิ้ลนำคีตามจะเหมาะมากสุดแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันคือตัวละครสาย stack defense ที่ support ทีมได้เพราะว่าด้าน damage เนี่ยให้ตัวละคร damage ในทีมตัวอื่นอย่างโกฮังบีสหรือว่าโกฮังฟ้าเนี่ยทำไปก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องของคู่ลิงก์เอามายืนแชร์แบบคนไหนได้ยืนด้วยกันได้มากสุดก็อย่างที่เห็นขึ้นทางตามหน้าจอเลยนะครับถ้าได้หกลิงก์ก็จะเป็นพวกโกคูซูเปอร์ไซย่า นะไอโกคูตัวศึกชิงในภาคนาเมกก็ได้ EZA พร้อมกันนะก็เป็นตัวละครที่ยืนคู่กันแล้วได้ลิงก์ได้กันได้เยอะมากๆแต่มันจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับส่วนตัวละครที่มีลิงก์กับโกฮังด้วยกันประมาณห้าลิงก์ก็เยอะมากๆนะครับต้องบอกว่าโกฮังสองตัวฟรีเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีไม่พอ link skill ยังหาใช้ได้ง่ายด้วยฮะแล้วก็เรื่องทีมที่มีให้อยู่ก็ถือว่าเป็นโกฮังไซยะสองอะนะ มันจะไม่เยอะมันก็ไม่ได้นะฮะดูดิเยอะมากๆนะ ทีมก็เยอะลิงก์ก็ดีความสามารถก็ดูโอเค ผมว่าเล่นจริงยังไงก็ต้องออกมาดีนะครับมาลองดูกันว่าเล่นจริงเป็นยังไงกับด่านเลโซนเซลแล้วกันนะฮะเอาละครับมาลองดูกันว่าพลังของโกฮังซูเปอร์ไซยะสองตัวนี้จะเป็นยังไง คือต้องเข้าใจด้วยนะว่าโกฮังในร่างซูเปอร์ไซยะสองอ่ะมันมีนะครับตัวอย่างเก่งๆก็โกฮังฟ้า แอล อาร์ เนี่ยแต่ว่าพูดถึงว่าโกฮังในร่างซูเปอร์ไซยะสองแบบเปิดมาเป็นร่างสองเลยอ่ะ มันมีแค่กี่ตัวเองแล้วแบบตัวเก่งๆมันมีไหมนะครับ อย่างที่ผมคิดว่าเก่งสุดที่เป็นโกฮังร่างสองเปิดมาเลยก็คือเป็น แอล อาร์ โกฮังร่างสองจากภาคโบแจ็คซึ่งอันนั้นน่ะเป็นตัวละครสาย damage อย่างเดียวที่มันเก่าแล้วแล้วก็เล่นไม่ได้ในยุคปัจจุบันตอนนี้ดังนั้นผมเลยมองว่า โกฮังตัวฟรีเนี่ยอาจจะเป็นโกฮังร่างสองตั้งแต่แรกเริ่มที่เปิดมาเป็นร่างสองอ่ะที่เก่งสุดแล้วในเกมในตอนนี้ก็ว่าได้นะเพราะผมมันก็ยังนึกไม่ออกว่าไอ้โกฮังร่างสองเปิดมาในเกมตอนเนี้ยมีตัวไหนที่ดูดีกว่าไอ้ตัวฟรีนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ยังนึกไม่ออกว่ามีโกฮังร่างสองตัวไหนบ้างอะนะไออย่างโกฮังฟ้าแปลงเป็นร่างสองผมไม่นับนะเพราะว่ามันเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเปิดมาก่อนอย่างเงี้ยเออเข้าใจพอเห็นภาพไหมครับประมาณนั้นน่ะ เพราะอย่างร่างสอง แอล อาร์ ตัวสีม่วงก็แบบมันก็ยังไงเราก็รู้กันดีอยู่เนาะ มันก็แบบเก่าไปแล้วเล่นไม่ได้อะผมบอกเลยมันเล่นไม่ดีด้วยอะยังไงฮะจะโดนไม้ตายดักหลังหรือเปล่าฮะโกฮังตัวนี้ฮะแปดหมื่นไอ้ซาด โดนจริงเหรอ สองช่องแรกไม่ใส่มันใส่ช่องสามอันนี้มันร้ายกาจอือสี่แสนไม่ตายก็บุญเลยครับผม <laughs> โอ้ยเกือบตายชิบหายชีวิตฮะโอเค ดีแค่ไหนที่ไม่ตายฮะโอ้โหมาลองดูกันว่าเป็นยังไง แต่เหมือนจะเจอปัญหาเรื่องการได้ไม้ตายยากนะแต่จริงๆมันไม่มันยากก็ไม่แปลกเพราะว่าไอ้โกฮังตัวเนี้ยต้องคอยยืนลิงก์กับตัวอื่นที่ไม่ใช่ร่าง ultimate นะครับมันใช้กับร่าง ultimate ได้แย่มากอย่างที่เห็นเลย defense เปิดมาแค่ตอนเนี้ยมันแค่แสนเดียวเองแสนหนึ่งนะครับก็ถือว่าน้อยมากๆแต่ต้องเข้าใจว่าตัวละครตอนนี้เขาไม่ได้แชร์ลิงก์อะไรเลยก็ยังตัดสินไม่ได้มากนะครับแต่ว่าถึงแม้มันจะตั้งต้นน้อยก็ตามแต่ว่ามันเก่งหลังยิงนะครับผมหลังยิงมันบวกให้เยอะ และเมื่อกี้สังเกตว่าพอมันเริ่ม turn ตอนโกฮังเล่นช่องสามเนี่ย มันซับให้เพื่อนมันตีแรงขึ้นด้วยอ่ะเออเมื่อกี้มันเด้ง เอ ดี เค Defense อะไรมาให้อยู่ ทำให้มันก็ดูดีขึ้นนะครับ คิดว่าหลังยิงโกฮังน่าจะ defense หลัก สองแสน กว่าได้อยู่เนาะแต่พูดถึงแล้วอ่ะมันก็ยังคงโดนช่วงแรกๆเจ็บได้เหมือนกันนะ ต้องคอย build stat ไปก่อนเรื่อยๆ defense ยังไม่น่าจะพอว่ะ damage สองล้านแปดไม่เลวสำหรับที่แบบว่า no link อ่ะไม่ได้แชร์ link damage ตีเบิ้ลเพิ่มเป็นสามล้านสองนะครับเพราะว่าพอมันตีเบิ้ล เอ ที เค มันเพิ่มอีกร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอดไปเลยฮะ ผมเลยต้องอัพเบิ้ลนำให้กับมันเพราะว่าอัพเบิ้ลนำแม่งสุดยอดกว่าเพราะมันทั้งแรงทั้งถึกขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โอ้โดนไม้ตายอีกแล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย จะตายอีกแล้วเนี่ยเออโอ้โหตายรอบนี้กูตายจริงไอ้สัส <laughs> ไม่มีกาด เลือดไม่ถึงเลือดต่ำกว่าห้าสิบทีนี้แหละโกฮังกูโดนจะไปใช้ beam cannon ตายเลยชิบหายเล่นใหม่ฮะมารอบนี้ ผมก็จะให้มันเล่นช่องสามเหมือนเดิมให้มันได้ support ให้กับทีมเต็มที่นะครับเพราะยังไงในตอนเล่นครั้งจริงอ่ะมันต้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมผมไม่ใช่อะไรผมอยากเห็นว่าเวลามันพอไปยืนลิงก์คู่กับโกฮังฟ้าเนี่ยมันจะดูดีกับเดิมขนาดไหน เพราะนี้คือแบบมันมันแค่ไม่กี่ลิงก์แชร์กันอ่ะขนาด turn แรกที่มันได้โจมตีใช่ไหมมันยังตีหลักสองล้านแปดแล้วติดเบิ้ลเป็นสามล้านกว่าได้เลยขนาดที่ว่า no link ในการแชร์ไม่มีการแชร์ลิงก์อะไรเลยนะครับผมนับว่าเป็นตัวละคร support ที่ดูเด่นมากฮะ ซึ่งรอบนี้เรามีลิงก์ที่แชร์กับโกฮังสีเหลือง น่าจะมีแค่ลิงก์หนึ่งนะ damage เท่าไหร่สามล้านสองดอกแรกนะครับพอแชร์หนึ่งลิงก์ขึ้นมา เบิ้ลไหมเบิ้ลเป็นสามล้านเจ็ดเกือบขึ้นหลักสี่ล้านแล้วฮะ นี่คือความทรงพลังของโกฮังฮะ มันเบิ้ลเก่งเหมือนกันนะขนาดเราไม่ได้ เรามันไม่ได้มีเบิ้ลจาก passive นะมันจะเบิ้ลได้ก็ต่อเบิ้ลจากกระดานเท่านั้นที่เราอัพมาเองนะครับผม แจ่มมาก มาครับ turn ที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ turn ที่โกฮังของเราจะได้ยืนคู่กับโกฮังฟ้า แอล อาร์ นะครับซึ่งมันแชร์ได้กันได้หลายลิงก์ขึ้นมาเยอะเลยจากตอนแรกที่มันไม่กี่ลิงก์เนี่ยยืนกับฮังฟ้าได้อยู่ประมาณเกือบ full link ในตอนนี้ได้ห้าลิงก์นะครับรวมพลังขึ้นเต่าด้วยและในเวลาเดียวกันนอกจากโกฮังเขียวจะได้เกือบ full link ไปแล้วโกฮังฟ้า แอล อาร์ นี่เขาได้ไป full link เลยนะเออในการยืนเล่นคู่กับโกฮังเขียวตัวศึกชิงตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่สมบูรณ์แบบนะครับยืนด้วยกัน คือโกฮังเนี่ยยืน sup ช่องสามนอกจากจะช่วย sup ช่วยแชร์ลิงก์ด้วยแล้วก็มีลิงก์ แอล อาร์ จากโกฮังบีช่องแรกทำให้โกฮังฟ้าไม่ได้ full link อ่ะแล้วแบบรวมกับพลังในการ support ของโกฮังเขียวในการเล่นช่องสามมันยิ่งคูณพลังให้พวกโกฮังในสองช่องแรกเนี่ยยิ่งเก่งไปอีกนะครับทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ defense ตั้งต้นในตอนนี้ของฮังเขียวแสนแปด ไอ้เหี้ยคือมันถึกมากนะหลังยิงเพราะว่าหลังยิงเขาบวก defense เท่าไหร่ บวก defense จากไม้ตายทีละสามสิบ สามสิบและบวกจากเล่นช่องสาม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกจากหลังยิงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวกจากหลังจาก support เพิ่มอีก ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ defense หลังยิงได้จะสี่แสนห้าแสนถึงอยู่นะช่วงกลางๆเกมไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยโคตรถึกเลยอย่างนั้นน่ะดังนั้นด้านพลังป้องกันเนี่ยผมไม่เป็นห่วงและในตอนเนี้ยถึงแม้เราจะแพ้ทางสีก็ตามนะครับทีนี้มาลองดู damage ว่า damage จะเท่าไหร่เพราะว่าเราแชร์ลิงก์กับฮังฟ้าได้หลายลิงก์และมีลิงก์ขึ้นเต่ามีลิงก์อะไรบาบาบาเยอะกว่าเดิมมากๆนะฮะ stun ใส่เซลไปโกฮังฟ้าเรา damage แปดล้านห้า พลังของการ support ไงล่ะไอ้น้องตีแปดล้านห้า ฮังเขียวจะเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ ติดเบิ้ลเป็นห้าล้านนะครับดูพลังของโกฮังฟ้า แอล อาร์ ซะก่อนคือแบบแม่งเจ๋งจริงเว้ยช่วย support ให้ทีมช่วยลิงก์ให้ทีมสามล้านเจ็ดในการตีดอกแรกนะครับถ้าเบิ้ลเพิ่มสี่ล้านกว่าแต่ไม่ติดน่าเสียดายจริงๆฮะถ้าติดเมื่อกี้สี่ล้าน up เลยนะจากสามล้านกว่าเป็นสี่ล้านกว่าแน่นอนนะครับโอ้โห สุดยอดมากไม่ผิดหวังที่ผมคาดหวังกับตัวละครมันตัวนี้สูงนะผมพอผมได้ของรางวัล EZA เนี่ยผมยัดไอ้ตัวนี้ก่อนเลยเพราะว่าผมตื่นเต้นจะได้ใช้มันมากและมันก็ทำให้ผมภูมิใจ <laughs> ทำให้ผมคิดว่าผมคิดถูกที่ผมอัพมันมาก่อนนะครับมันดูดีขึ้นมากๆจริงๆแบบเล่นจริงด้วยสบายเลยเว้ยขอแค่ช่วงแรกเนี่ยพยายามบิวให้ได้ก่อนพอช่วงหลังๆกลางเกมเนี่ยไม่น่ามีปัญหาแล้วถ้าคุณเล่นช่องสามให้เขาตลอดอ่ะเขาเป็นตัวละครที่แบบแทบไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าหลังยิงมันมี defense บวกสูงมากๆนะครับ แล้วยิ่งมันอยู่ในช่วงกลางเกมคือ defense ตั้งต้นอ่ะมันก็หลักแสนแปดสองแสนได้เลยอ่ะแล้วหลังยิงมันยังไงมันก็สามแสนสี่แสนนะครับนี่คือตัวฟรีศึกจริงที่แบบว่าถูกอัปเกรดมาแล้วมันเก่งแบบ เก่งเหมือนตัวกาชาตัวหนึ่งในเกมปัจจุบันตอนนี้เลยครับดังนั้นใครก็อย่าพลาดนะในการ EZA ตัวละครศึกจริงนะครับพยายามเล็งดีๆไว้ตัวละครไหนเก่งตัวละครไหนอ่อนก็จะได้ปั้นถูกรอบนี้ก็กลับมาสู่ turn เดิมที่ว่ามีแค่ คู่กับ Ultimate โกฮังนะครับก็จะคอยวน support ตำแหน่งสามให้กับทีมอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในการเล่นจริงนะก็ช่วยคอยช่วยทีมไป เพราะเราจัดอย่างที่บอกไปอะผมกะไว้แล้วว่าผมจัดตัวละครสามสีไว้แล้วหมดเรียบร้อยแล้วยังไงก็ได้ผล support จากโกฮังเขียวแน่นอนนะครับ ในตอนนี้นั้น defense โกฮังเขียวเราหลัก สองแสนหนึ่ง ตั้งต้นไปแล้วนะครับผมนับว่าสูงมากๆสำหรับการตั้งต้นหลังยิงเนี่ยก็จะยิ่งมากกว่าเดิมไปอีกจากเมื่อก่อนหลังยิงเป็นขึ้นหลัก สี่แสน ได้ตอนนี้หลังยิงมันจะไป ห้าแสน ได้ก็ไม่แปลก มาลองดูพลังของโกฮังบีสตัวเพื่อนดีกว่าว่าตอนนี้จะตี damage เท่าไหร่นะครับผมในตอนนี้ที่แบบว่า build passive มากันเกือบเต็มที่แล้วสิบหกล้านไอ้เหี้ยสิบหกล้านนะฮะตรงนี้ฮะใส่เข้าไปติดเบิ้ลเข้ามาก็น่าจะเก้าล้านสิบล้านได้อยู่ สิบล้านเบิ้ลสิบล้านสิบเอ็ดล้านโอ้โห คือทีมันเก่งขึ้นเพราะตัวโกฮังเขียวเว้ยนะแล้วเก่งขึ้นเยอะฮะ อีกรอบหนึ่งเป็นสิบสองล้านมันตีสามสิบล้านสี่สิบล้านนะครับฮังบีทตัวเพื่อนดาวลุงตัวนี้ฮะโอ้โห แล้วยังไงเคาน์เตอร์ไหมไม่เคาน์เตอร์แต่ไม่น่าตีเข้าแล้วล่ะ ตีเบิ้ลขนาดนั้นโกฮังครับจัดการตามเนื้อเรื่องไปเลยสามล้านขึ้นเต่ายัดฟ้าขึ้นไปเลย เอาละครับทุกคนนี่คือ turn แห่งการตัดสินนะว่าใครจะอยู่และใครจะไประหว่างเหล่าโกฮังทั้งหลายและเซลเลสโซน phase สุดท้าย แต่ผมว่าประสิทธิภาพของ turn เนี่ยมันมีพลังมากพอในการที่จะจัดการเซลล์แบบรวดเร็วเลยนะเว้ยเพราะว่าโกฮังฟ้าได้หลอดดกคังแล้วก็มีพลัง support จากโกฮังสองตัว คือเราจะตายง่ายมากตรงช่องกลางแต่ถ้าเรารอดไปได้เราจะแบบไม่ตายแน่นอนเพราะว่าโกฮังเขียวตอนนี้ของเรานะครับ defense ตั้งต้น สองแสนแปดหมื่น ซึ่งการตั้งต้น สองแสนแปดหมื่น นั้นมันโคตรจะทรงพลังเลยเพราะหลังยิงอ่ะผมย้ำหลายครั้งมันบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมจะขอพูดใหม่ถึงแม้ใครจะรำคาญก็ตามนะครับที่ผมต้องย้ำนะเพราะมันเพราะมันเวอร์จริงเวลาเล่นช่องสามอ่ะหลังยิงมันบวก defense จากไม้ตายสามสิบไม่นับเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลก็เพิ่มอีกสามสิบไปอีกครั้งหนึ่งและก็บวกจาก passive ในการหลังยิงครั้งแรกของมันบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อหลังยิงไม้ตายและจะบวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ defense ที่มันเล่นช่องสามดังนั้น defense โกฮังหลังยิงคือแบบ ในการเล่นช่องสามอ่ะมันมันดีเป็นหลัก สองแสน สามแสนอ่ะซึ่งแบบการมี defense สองแสนแปดหมื่น ตั้งต้นคุณก็รู้ว่าหลังยิงมันจะเพิ่มพูนได้ไกลขนาดไหนดังนั้นขอร้องว่าโกฮังเหลืองจงอย่าตายจงอย่าโดนไม้ตายก็พอครับโดนเตะธรรมดาไม่น่าจะโดนถึงขั้นตายแต่ว่าโดนไม้ตายเนี่ยตายแน่นอน ดังนั้นเซลเอ้ยมึงใส่ไม้ตายดักหน้ามาสิอย่างที่มึงชอบทำน่ะใส่มาใส่โกฮังซะอย่าเก็บอย่ากักเอาไว้ฮะ ไม่งั้นกูแตกแน่นอนครับผมเอาละ เข้าจริงเท่าไหร่มาลองดูกันนะฮะพลังจากหลอดดกคังด้วยเนี่ยแรงแน่ๆสิบห้าล้านสามหลอดขนาดไม่คินะผมว่าเซลมันเหลี่ยมแน่ๆมันศัตรูแม่งรู้จุดหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ไม่โดนโกฮังสี่ล้านสอง damage รอบแรกครับ อยากเห็นตอนเบิร์ดไม่ตายมาก นั่นไงเป็นสี่ล้านแปดเกือบห้าล้านนะตัว support อะไรกันเซลไม่ตายมาเลยอยากเห็นจะโดนตีเท่าไหร่ใส่มาไม้ตายขอขอไม่ใส่ มันใจดีให้กับเราอะ มันช่างเป็นอะไรที่โคตรจะทรงพลังจริงๆนะครับไอโกฮังเขียวตัวศึกชิงเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าคุณพลาดไม่ได้ฟาร์มไปเนี่ยมันก็จะหายากขึ้นแล้วนะเพราะว่า ศึกชิงครั้งที่มันมาที่มันจบไปแล้วเนี่ยมันแจกโกฮังเนี่ยสองตัวจาก mission เลยเว้ยงั้นใครพลาดแล้วก็จะพลาดเสียโอกาสครั้งนี้ครั้งใหญ่เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ในตอนนี้นะมันเล่นได้เลยเว้ย ในอนาคตอ่ะค่อยว่ากันอาจจะตก meta แต่ว่าตอนเนี้ยมันเก่งมากๆนะครับใครพลาดก็คือพลาดไปเลยอ่ะจะมานั่งสุ่มใหม่มันก็หายากอีกใช้ดวงอีกดังนั้นเนี่ยโอ้โหผมดีใจมากที่ผมได้ปั้นมันมาไว้แล้วก็มีสองเส้นทาง ทำแบบสุดยอดไม่ใช่อะไรที่ผมที่ผมดูไฮดูตื่นเต้นเพราะว่าผมชอบโกฮังร่างสองไงแล้วแบบแม่งเก่งขนาดเนี้ยมันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นอยู่แล้วนะครับแล้วมันเก่งจริงนะผมไม่ได้อวยพร่ำเพรื่อนะมันเก่งจริงๆแต่ข้อเสียก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าเก่งจนแบบอวยจนลืมหน้าลืมตามันก็ช่วงแรกๆเนี่ยระวังให้ดีมันจะบางนะครับต้องคอยบิวก่อนแล้วก็ถ้าคุณเปลี่ยนจากเล่นช่องสามไปเล่นช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยมันจะไม่เก่งแน่นอนมันจะ damage ลดลงมันจะ defense ไม่เยอะขนาดนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรเล่นช่องสามนะตัวละครนี้มันออกแบบให้ไปเล่นช่องสามอยู่แล้วในการ support ทีมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเล่นช่องสามตลอดซึ่งก็เก่งจริงๆนั่นแหละฮะคือตัวมันเองอ่ะการเล่นช่องสามบังคับเล่นช่องสามมันก็ไม่ใช่ข้อเสียทีเดียวนะเพราะว่า ตัว support อ่ะมันต้องคอยวน turn เล่นตำแหน่งสามคอยช่วยวน sup เพื่อนอยู่แล้วในทีมใช่ไหมดังนั้นผมมองว่าไอการบังคับเล่นช่องสามแล้วค่อยเก่งเต็มที่เนี่ยมันไม่ใช่ข้อเสียเสียทีเดียวนะครับผมบางทีเนี่ยคุณอาจจะให้มันเล่นช่องหนึ่งช่องสองช่วงเริ่มต้นเอา stat defense ก่อนก็ได้แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องเล่นช่องสามให้กับตัวนี้มากกว่าอยู่แล้วซึ่งก็เข้าใจกันได้นะครับซึ่งประสิทธิภาพในการใช้งานนี่แบบว่าจัดเต็มจริงๆ defense นี่แบบหลังยิงแม่งเพิ่มไปไกลมาก ยิงทีแล้วแบบ damage ก็ไม่ใช่เบาๆนะตัวเนี้ย support โหดไม่พอนะครับ damage ทำหลักสามล้านสี่ล้านห้าล้านก็ถึงนะฮะแล้ว defense หลังยิงก็หลายแสนเหลือเกินไม่รู้มันจะเวอร์เลยขนาดนั้นนะฮะสมที่เป็นร่างสองโกฮังจริงๆนะครับผมก็พอใจมากๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เราอวยเต็มที่แล้ว ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย